Hello สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับแป้งแล้วก็แซนนะคะ แล้วก็ อะไรนะ เตยหอมนะคะ ก็ถ้างงว่าทำไมเกิ้ลไม่อยู่นะคะ ตอนนี้แป้งกลับมาจากเกิ้ลแล้ว ซึ่งที่ถ่ายคลิปในวันนี้ก็เพราะว่า
เปิดไม่ได้
ประตูเปิดไม่ได้ค่ะ คือแบบจริง ๆ นะ เปิดไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ
ล็อกอะ
นี่เห็นไหมดึงไม่ออก แล้วตอนนี้เขากำลังไปเรียกครูอีกคนนึงนะคะ ให้มางัดออกให้เนาะ คือทุกคนก็อยู่แบบสบายใจเฉิมเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือทุกคนก็อยู่แบบสบายใจเฉิมเลยนะคะ ก็ด้วยความหิวของเรานะคะ เราก็จะมี
แซนด์วิชก็หมูอ้วนที่กำลัง
<laughs> นี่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 หันมาหันมาเองนิ้ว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 หันมา คือแบบว่าซื้อแบบ
เขาจะกินพลาสติกแทนอาหารนะคะ
นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวดึงหูฟังออกดึงหูฟัง ได้ยินแล้วเนาะ สบายใจเฉิม ก็เดี๋ยวถ้าบำรุงนะคะโอ้คือเปิดได้นะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็ขอเป็น EP 1ก็อย่าลืมติดตามช่องวชิรยาแป้งของคุณสีเบบี้กูดด้วยนะคะ บ๊ายบาย